สวัสดีครับทุกคนตอนนี้โค้ชบีอยู่ที่เมืองอี้อูประเทศจีนนะครับและร้านที่โค้ชบียืนอยู่นี้ครับเขาขายของลิขสิทธิ์แบรนด์แท้กระติกน้ำครับผมมาดูกันเลยนะครับว่าเขาขายอะไรกันบ้างนะครับนี่ลิขสิทธิ์แท้นะครับบอกเลยนะครับว่าลิขสิทธิ์แท้มิกกี้เมาส์นะครับเนี่ยสติ๊กนะครับมีหลายตัวมาดูเลยมีหลาย character เลยนะครับและที่สำคัญเป็นตัวแทนของของดิสนีย์โดยตรงเลยนะครับนี่ลิขสิทธิ์แบรนด์แท้ย้ำอีกทีนะใครอยากหาของลิขสิทธิ์แบรนด์แท้แบบนี้ไปขายต่อที่เมืองไทยต้องมาที่นี่เลยครับนี่น่ารักใช่ไหมล่ะครับนี่ลิขสิทธิ์แบรนด์แท้จากดิสนีย์เลยนะครับ บีเห็นแล้วนะครับอยากซื้อกลับไปให้ลูกชายเลยทีเดียวพี่เมาส์แบบนี้ก็มีน่ารักมากเลยครับอันนี้เป็นแบรนด์ Sanrio ก็มีนะครับผมจาก Sanrio ใครอยากหาของแบรนด์แท้ลิขสิทธิ์แท้จากดิสนีย์จาก Sanrio แบบพวกนี้ไปขายต่อที่เมืองไทยนะครับโค้ชบีแนะนำมาเลยครับผมตอนนี้นะครับอยู่ที่อี้อูประเทศจีนนะครับผมทริปจีนของโค้ชบีมีสามแบบนะครับคือหนึ่งนะครับไปเมืองกวางโจวประเทศจีนครับสองครับมาที่เมืองอี้อูประเทศจีนครับและสามครับสองเมืองนี้ในหนึ่งทริปครับทั้งกวางโจวและอี้อูนะครับในทริปทริปเดียวเลยนะครับเรียกว่ามาทีเดียวได้ครบหมดทั้งสองเมืองสองเมืองนี้นะครับเป็นเมืองค้าส่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะครับผมถ้าคุณสนใจนะครับไม่ว่าจะมาเมืองใดเมืองหนึ่งหรือจะมาทริปสองเมืองพร้อมกันนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามเลยรอบต่อไปกับแอดมินโค้ชบีได้เลยแล้วที่สำคัญครับใครมาทริปจีนกับโค้ชบีนะครับไม่ได้สอนคุณฝั่งซื้ออย่างเดียวนะครับโค้ชบียังสอนคุณฝั่งขายด้วยสอนคุณทำการตลาดสอนคุณสร้างแบรนด์สอนคุณขายของบน TikTok นะครับผมเรียกว่าถ้าเกิดใครมาแล้วนะครับโค้ชบีจะมีแถมให้คุณไปด้วยฟรีๆคุณไม่ต้องมาเสียเงินโรงเรียนอีกแล้วนะครับถ้าอยากสร้างธุรกิจใหม่นะครับอยากหาไอเดียในการทำธุรกิจและก็ขายต่อนะครับแนะนำให้มาทริปกับโค้ชบีได้เลยครับผม
มาครั้งนี้วันแรกได้ไปเดินตลาดเสื้อผ้า วันนี้ไปเดินตลาดเครื่องสำอางได้เห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆ แล้วก็เห็นลู่ทางในการที่จะทำธุรกิจในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไกด์ดีมากเลยไกด์พูดเข้าใจอ่ะพูดดีอาหารทุกมื้อประทับใจมาก
ได้เปิดโลกกว้างมากวางโจวครั้งแรกได้มาดูเสื้อผ้าเครื่องสำอางความงามพูดภาษาจีนไม่ได้เลยแต่ว่ามีไกด์พูดไทยเก่งมากๆเลย
ถ้าสนใจนะครับอยากมาทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบีได้เลยตอนนี้นะครับทริปมาจีนโค้ชบีมีสามแบบแล้วนะครับผมคือหนึ่งมากวางโจวนะครับสองมาอี้อูนะครับและสามครับผมมาอี้อูบวกกวางโจวจบครบหมดในทริปทริปเดียวเลยผมและการมาจีนกับโค้ชบีนะครับไม่ใช่สอนให้คุณแค่มาทัวร์มาซื้อของอย่างเดียวเท่านั้นนะครับใครมาจีนกับโค้ชบีโค้ชบีจะสอนแถมฝั่งขายให้คุณไปด้วยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการสอนยิง ad Facebook นะครับสอนขายของบน TikTok นะครับและไฮไลท์สำคัญนะครับสอน TikTok แบบเจอตัวจับมือทำวันเดียวจบทำเป็นเลยถ้าไม่เป็นไม่ให้กลับบ้านแถมให้คุณไปด้วยนะครับเรียกว่าคุณเป็นทั้งฝั่งซื้อและฝั่งขายนะครับจบครบในที่เดียวถ้าสนใจทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินโค้ชบีเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ ก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม
โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์